คิดว่าเมนูนี้ชื่อเมนูอะไรดีครับ ช่วยคิดหน่อยได้ไหมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ผมคิดเอาไว้ชื่อหนึ่งชื่อว่าผักริมรั้วไอเดียก็มาจากเอาผักริมรั้วแถวแถวๆบ้านเนี่ยมาเด็ดเด็ดๆรวมๆกันผักแพรวผักชีตำลึงผักหวานรวมๆกันกินกับซอสกะปิไทยๆหน่อยกะปิผมใช้ สอง ตัวตัวหนึ่งสีเข้มตัวหนึ่งสีอ่อนสีอ่อนจะหอมกว่าเอาไปย่างแล้วครับแล้วเรามาลวกผักหวานกับตำลึงกันนะครับผมจะใช้น้ำที่รวนหมูเสร็จแล้ว รสชาติจะมีรสชาติเค็มๆทำให้ผักเนี่ยมีรสชาติเพิ่มขึ้น อย่าลืมน็อกน้ำเย็นให้ผักมีสีเขียวแล้วก็บีบน้ำออกเยอะๆนะครับจากนั้นมาซอยใบมะกรูดพริกแล้วก็ตะไคร้นะครับเวลาซอยตะไคร้เนี่ยใช้เฉพาะส่วนที่เป็นสีชมพู สีขาวๆอย่าใช้นะ เมนูนี้ผมเสิร์ฟคู่กับลำไย แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาทำซอสกะปิของเรากันใช้กะปิที่ย่างแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บกะทิ แล้วก็ผงมะนาวนิดหน่อยคนให้เข้ากัน จากนั้นเอาไปตั้งไฟเคี่ยวให้ซอสเดือดแบบนี้เลยนะ คนไปเรื่อยๆ แล้วซอสจะข้น ลองชิมดูกลิ่นเนี่ยจะหอมกะปิ แล้วก็มีความนัวของกะทิเข้ากันดีมากๆ ไม่ต้องกลัวว่าซอสจะเหม็นนะกะปิเนี่ยถ้าย่างดีแล้วยังไงก็ไม่เหม็นแน่นอน จากนั้นเรามาเตรียมสลัดได้เลย ใส่ผักทุกอย่างที่เราหาได้จากจะริมรั้วจะซื้อที่ตลาดอะไรก็ได้ ถ้าซอสตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นสไตล์ไทยนะ อร่อยเข้ากันได้ดีมากๆ ขอแค่อย่างเดียวเลือกผักที่มีกลิ่นแรงๆใบโหระพาผักแพรวอะไรพวกนี้ใส่ไปได้เลย จริง ๆ เมนูนี้เป็นเมนูที่ต้นทุนถูกมากๆเลยนะ มีแต่ผักแล้วก็ของเนี่ยหาง่ายๆ แถวๆบ้านเราก็หาได้ เป็นตัวอย่างในการเพิ่มมูลค่าหรือว่าใส่ไอเดียให้กับอาหารเพราะช่วงเนี้ยค้าขายอะมันยากทุกคนก็บ่นกันเอาไอเดียไปทำกันดูนะ